ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลสวยมาก และรถเดิมๆนะคะ สวยๆเลยแม็กเดิมนะคะ สวยๆเลยนะ ตัวแม็ก liner โอ้โห สภาพดีเกินทุกคนเหมือนใหม่เลย ภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะกว้างๆเลยนะ เสน่ห์รถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็น สี่ ประตูปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ สวยๆเลยกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ Z Edition Entry นะคะคันนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ปีใหม่ด้วยนะทุกคนสภาพรถคือแบบว่าสวยนะคะ ทุกคนสวยมาก และรถเดิมๆนะคะ สวยๆเลยกระจังหน้าเอ่ยไฟใสๆนะคะ สว่างๆเลยคันนี้ได้แม็กเดิมนะคะ สวยๆเลยนะ แล้วก็ ข้างบนนะคะ สีเอยอะไรเอ่ยเดิมๆนะคะ ตัวคิ้วกันสาดมาให้นะคะคันนี้เป็นสี่ประตูนะ บอกเลยว่าภายในกว้างๆเลยเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์กันก่อนนะคะรถเดิมๆนะ ไม่มีชนมาแน่นอนไม่มีทำสีมาแน่นอนนะคะน็อตซอกประตูเนียนกริบไม่มีรอยแกะเลยนะคะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็คือยังอยู่ครบนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูประตูนี้บ้างนะคะ จะได้ครบทั้งสี่ประตูเนาะอ่านี่เลยเม็ดอาร์คชัดแจ๋วนะคะพี่ๆสีมีทำมาแน่นอน สีเดิมๆนะเคาะไปก็คือบางใสแจ๋ว แล้วก็อาท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะทุกคนช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะ โครงสร้างเดิมๆรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ตัวแม็ก liner โอ้โห สภาพดีเกินทุกคนเหมือนใหม่เลยเฮ้ยอันนี้น่าจะ เอามาให้ใหม่เลยนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะคะสวยๆเลยเม็ดอาร์คเอยอะไรเอยเดิมๆหมดนะ ทุกคนพี่ๆเดิมๆจากโรงงานนะคะอ่าเจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีมากนะ แล้วรถสภาพดีมากผ่อนถูกด้วยนะ มีโปรส่วนลดด้วยใครอยากได้ทักทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะมา จะได้ครบทั้งสี่ประตูนะคะคันนี้แล้ววันนี้เราจัดโปรด้วยนะ เฉพาะลูกค้าที่ทักเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ชุดเครื่องมือของคันนี้นะคะ มีมาให้ครบเลยนะนี่เลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อนะพี่ๆจะได้ครบทั้งสองฝั่งนะคะ มามาเลยนี่เลยนะแป๊บนึงโอ้ย ครั้งนี้แน่นมากนะคะ เห็นไหมเดิมๆเลยนะ สวยๆเลยใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะคะน็อตซอกประตูไม่มีรอยแกะเลยนะคะติ๊กเกอร์มอกอมเดิมจากโรงงานอยู่ครบปะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะกว้างๆเลยนะ พี่ๆได้เบาะผ้านะคะ สภาพดีไม่มีขาดนะ เดิมๆจากโรงงาน หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลื่นปื๊ดเลยนะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ เกียร์ธรรมดาหก speed มีโหมดขับขี่มาให้ด้วยสองโหมดนะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะ ทุกคนช่องเก็บของเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ สมุดคู่มือมีมาให้ครบเลยนะคะของโตโยต้านะ แล้วก็ด้านบนของคันนี้นะคะ เนียนๆเลยนะนี่ที่เปิดไฟไฟติดทุกจุดนะคะ ที่ใส่แว่นเอยอะไรเอยนะ ทุกคนสภาพดีมากกระจกสองหน้ามีครบนะคะ กระจกด้านหน้าตัดแสงได้นะคะ แล้วก็เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้นะดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า เรามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะ คันนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆ ฟิตๆ ไม่รั่วไม่ซึมไม่หลวมนะ มาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆ ไม่มีชนนะ ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ ไม่เคยได้รับความเสียหายเดิมๆจากโรงงานนะพี่ๆ สวยๆเลยนะคะ อ่า นี่เลยน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ น็อตฝากระโปรงเนียนกริบนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วย ฝากระโปรงเดิมๆนะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดหนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลด้วย คุ้ม พิเศษเฉพาะเดือนนี้นะคะ เราจัดโปรส่วนลดให้นะคะ เหลือ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะคะผ่อนเพียง แปดพัน บาทตลอดอายุสัญญานะ คุ้มๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี ซี เพ ตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok สองช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาพูดคุยได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสองบ๊ายบาย